มิคโปตกชาดกว่าด้วยคำพูดที่ทำให้หายเศร้าโศกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันทรงปรารภภิกษุแก่รูปหนึ่งจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าอัคคาราปัจจุเปตัสสะดังนี้ ได้ยินว่าภิกษุแก่นั้นให้เด็กคนหนึ่งบวชสามเณรบำรุงภิกษุแก่นั้นโดยเคารพครั้นการต่อมาได้กระทำกาละโดยความไม่ผาสุกเพราะการทำกาละของสามเณรนั้นภิกษุแก่ถูกความโกรธครอบงำเที่ยวร่ำไห้ด้วยเสียงอันดัง ภิกษุทั้งหลายไม่อาจให้ยินยอมได้จึงสั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายภิกษุแก่ชื่อโนนเที่ยวร่ำไห้เพราะการทำกาละของสามเณรภิกษุแก่นั่นคงจักเหินห่างการเจริญมรณสติ พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเรื่องชื่อนี้พระเจ้าข้า จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่บัดนี้เท่านั้นแม้ในการก่อนภิกษุแก่นี้เมื่อสามเณรนั้นตายแล้วก็เที่ยวร่ำไห้อยู่แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสีพระโพธิสัตว์ครองความเป็นท้าวสักกะ ครั้งนั้นมีบุรุษชาวแคว้นกาสีคนหนึ่งเข้าไปยังหิงวันตะประเทศบวชเป็นฤาษียังอัตภาพให้เป็นไปด้วยผลไม้น้อยใหญ่ วันหนึ่งฤาษีนั้นเห็นลูกเนื้อแม่ตายตัวหนึ่งในป่าจึงนำมายังอาสมบทให้เหยื่อเลี้ยงดูไว้ลูกเนื้อเติบโตขึ้นมีรูปร่างงามถึงความงามอันเลิศดาบสกระทำลูกเนื้อนั้นให้เป็นลูกของตนอยู่ วันหนึ่งลูกเนื้อกินหญ้ามากไปได้กระทำกาละเพราะไม่ย่อยดาบสเที่ยวร่ำไห้ว่าลูกเราตายเสียแล้ว ในการนั้นท้าวสักกเทวราชทรงพิจารณาดูชาวโลก ทรงเห็นดาบสนั้นดำริว่าจักทำดาบสนั้นให้สลดใจจึงเสด็จมาแล้วประทับยืนในอากาศตรัสคาถาที่หนึ่งว่าการที่ท่านเศร้าโศกถึงลูกเนื้อผู้ละไปแล้ว เป็นการไม่สมควรแก่ท่านผู้หลีกออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตสงบระงับ ดาบสได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวคาถาที่สองว่าดูก่อนท้าวสักกะ ความรักของมนุษย์หรือเนื้อย่อมเกิดขึ้นในใจเพราะอยู่ร่วมกันมามนุษย์หรือเนื้อนั้นอาตมาภาพไม่สามารถที่จะไม่เศร้าโศกถึงได้ ลำดับนั้นท้าวสักกะได้ตรัสคาถาสองคาถาว่าชนเหล่าใดร้องไห้รำพันบ่นเพ้อถึงผู้ตายไปแล้วและผู้จะตายอยู่ในบัดนี้ การร้องไห้ของชนเหล่านั้น สัตบุรุษทั้งหลายกล่าวว่าเปล่าจากประโยชน์ดูก่อนฤาษี เพราะฉะนั้นท่านอย่าร้องไห้เลย ดูก่อนพราหมณ์ผู้ที่ตายไปแล้วละไปแล้วหากจะกลับเป็นขึ้นได้เพราะการร้องไห้เราก็จะประชุมกันทั้งหมดร้องไห้ถึงญาติของกันและกัน เมื่อท้าวสักกะตรัสไปไปอยู่อย่างนี้ดาบสกำหนดได้ว่าการร้องไห้ไร้ประโยชน์ เมื่อจะกระทำการชมเชยท้าวสักกะจึงได้กล่าวคาถาสามคาถาว่า มหาบพิตรมารโดอาตมภาพผู้เดือดร้อนยิ่งนักให้หายร้อนดับความกระวนกระวายได้ทั้งสิ้นเหมือนบุคคลเอาน้ำรถไฟติดที่เปรียงให้ดับไปฉะนั้น มหาบพิตรมาถอนลูกศรคือความโศกที่เสียบแน่นอยู่ในหทัยของอาตมภาพออกได้แล้วหนอเมื่ออาตมภาพถูกความโศกครอบงำมหาบพิตรก็ได้บรรเทาความโศกถึงบุตรเสียได้ ดูก่อนท้าววาสวะอาตมภาพเป็นผู้ถอนลูกศรออกได้แล้วปราศจากความเศร้าโศกไม่มีความมัวหมองอาตมภาพจะไม่เศร้าโศกร้องไห้เพราะได้ฟังถ้อยคำของมหาบพิตร ท้าวสักกะครั้นประทานโอวาทแก่ดาบสแล้วก็เสด็จไปเฉพาะยังสถานที่ของพระองค์พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วจึงทรงประชุมชาดกว่าดาบสในครั้งนั้นได้มาเป็นภิกษุแก่ในบัดนี้ เนื้อในครั้งนั้นได้มาเป็นสามเณรในบัดนี้ส่วนท้าวสักกะในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตชนี้แล อรรถกถามิคโปตกะชาดกว่าด้วยคำพูดที่ทำให้หายเศร้าโศกจบ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามฟังเรื่องราวในคลิปนี้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนรวมถึงย้อนกลับมาดูคลิปซ้ำอีกก็จักเป็นพระคุณและเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่างหาที่สุดมิได้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านทุกทิวาราตรีกาลเทอญ